ครับ ตอนนี้ข้อ 3 โจทย์บอกว่าก๊าซอุดมคติ 1 โมลที่ STP มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เมตร ก็คือถามหาอะไรครับ ถามหา V โดยที่โจทย์กำหนด n มาให้เท่ากับ 1 แต่ว่าตัวแปรอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น R T P พวกนี้เรายังไม่รู้เลยว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แต่จริงๆ แล้วจุดประสงค์ของแบบฝึกหัดข้อนี้ก็น่าจะอยากให้พวกเรารู้จักคำว่า STP นะครับ โดยคำว่า STP ตัวนี้ครับ เป็นคำย่อของ S ย่อมาจาก Standard T ย่อมาจาก Temperature แล้วก็ P ก็คือ Pressure โดยที่ STP จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 273 เคลวิน แล้วก็ความดันอยู่ที่ 1 ATM ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1.013 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาล ดังนั้นเมื่อเราทราบค่าต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็น N R T และก็ P เราก็สามารถที่จะหาค่าปริมาตรของก๊าซได้ ผมแทนค่าลงไปเลยนะครับ 1 โมล R ในที่นี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้หน่วยของความดันเป็นปาสคาลหรือว่าเป็น ATM ผมขอใช้เป็นปาสคาลนะครับ ก็จะเป็น 1.013 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาล เดี๋ยวนะ ผิดที่ อันนี้ความดันมันอยู่ข้างล่าง เอาลงมา <laughs> หาร ด้านบน R เมื่อกี้ผมบอกว่าจะใช้ R 8.314 อย่าลืมหน่วยนะ หน่วยคือจูลโมลคูณกับเคลวิน แล้วก็อุณหภูมิก็คือ 273 เคลวิน กดเครื่องคิดเลขกดครั้งเดียวต่อไปนำไปใช้ได้เลยนะ ก็คือ 0.0224 ลูกบาศก์เมตรนะครับ อาจจะไม่คุ้นถ้าใครเรียนในวิชาเคมี อาจจะคุ้นตัวนี้มากกว่าครับ 22.4 ลิตร <laughs> ก็คือปริมาตรของแก๊ส 1 โมลที่ STP ก็จะมีค่าเท่ากับ 22.4 ลิตร เนื่องจากว่าโจทย์ข้อ 4 กับข้อ 5 เป็นโจทย์ลักษณะเดียวกันเลยกับข้อ 3 เปลี่ยนแค่จำนวนโมลนะครับ เมื่อกี้คำนวณ 1 โมลได้ 22.4 ลิตร ทีนี้คำนวณ 2.50 โมลดูซิว่าจะได้กี่ลิตร ข้อนี้นะครับผมจะเปลี่ยนหน่วยของ R ผมจะใช้หน่วยนี้เลย เพราะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโจทย์เขาอยากได้หน่วยออกมาเป็นลิตรใช่ไหม เพราะว่า R ตัวนี้มันคือลิตรคูณ ATM เห็นไหมครับ แสดงว่าหน่วยของความดันเราต้องใช้หน่วย ATM ด้วยนะครับ อันนี้พอแทนค่าต่างๆลงไปก็จะได้คำตอบออกมา ซึ่งนั่นก็คือ 56 ลิตร เช่นเดียวกันกับข้อ 5 ที่ผมพูดไว้นะว่าข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 เหมือนกันเลย ข้อนี้ก็เพิ่มอะไรขึ้นมาครับจำนวนโมลเปลี่ยนไป อุณหภูมิแทนที่จะเป็นที่ STP ก็เป็น 27 องศาเซลเซียส แล้วก็ความดันก็เป็น 2 ATM ก็แทนค่าต่างๆลงไปเหมือนเดิมครับ อย่าลืมนะครับ หน่วยของอุณหภูมิจะต้องเป็นเคลวินเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมได้คำตอบออกมาก็คือ 67.7 ลิตร ซึ่งเราก็ต้องสามารถที่จะแปลงไปเป็นหน่วยของลูกบาศก์เมตรได้ด้วยนะครับ ลิตรกับลูกบาศก์เมตรลองไปทบทวนความรู้ตรงนี้ดู 3 ข้อในคลิปเดียว สุดยอด